มีใครคิดเหมือนกันบ้างไหมฮะว่าทุกวันนี้เวลาเราดู Dota ทู มันชักจะไม่เหมือนการแข่งเกมเข้าไปทุกทีแล้ว มันเหมือนเป็นการที่เราดูแบบนักมวยชกกันนะ ไม่ ยู เอฟ ซี ไม่สิ อันนั้นก็ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ มันเหมือนเราดูการปล้ำมวยปล้ำมากกว่าครับ ที่ก่อนขึ้นเวทีนะก็จะมีการแบบพูด promo แมตช์ไง แล้วพอจบแมตช์ก็จะมีการแบบต่อเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มันเป็นอะไรแบบนั้นไปแล้วฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง story ที่เกี่ยวกับผู้เล่นไทยนามว่าเจ้าทีหรือว่า ยี่สิบสาม ที่แต่ก่อนใช้ชื่อว่า ยี่สิบสาม Savage นะฮะ แต่ถึงแม้ว่าจะลบคำว่า Savage ออกไปเนี่ย น้องทรีก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีความแบบเอ่ยสร้าง story ความเดือด พูดง่ายๆว่าน้องจะเป็นนักชกดาวรุ่งที่มีฝีไม้ลายมือน่าจับตามองในเกมอ่ะเก่งอยู่แล้วล่ะ แต่ว่านอกเกมเนี่ยมันเก่งเกินฝีมือไปหรือเปล่าครับหลายๆคนก็สนใจ เพราะว่า ยี่สิบสาม มี story เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะ เพราะสมัยก่อนครับตั้งแต่ตอนที่น้องยังไม่ได้ turn pro แบบเป็นมืออาชีพเล่นทีมใหญ่ๆในต่างประเทศอย่างทุกวันนี้ น้องทรีเองก็เคยมีประวัตินะว่า ถึงแม้จะมีฝีมือที่แบบเจ้มจนเกินวัยนะ ตอนนั้นคือติดอันดับ top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลย เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นเพชรในตมของแท้ครับ แต่ก็จะมีเรื่องราวข่าวลือต่างๆ นานานะฮะที่บอกว่าน้องทรีเนี่ยแกไม่ค่อยจะยอมครับคุยกับรุ่นพี่ในทีมสมัยนั้น ซึ่งเป็นทีมในไทยนะครับก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ครับก็เข้าใจนะฮะว่าผู้เล่นในทีมตอนนั้นอาจจะไม่ได้ทันเขาเรียกว่าระดับการเล่นเทียบเข้ากับเจ้าที แต่ตัวน้องเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครครับสุดท้ายก็คือไม่ได้เล่นในทีมใหญ่ของไทยสักทีครับจนกระทั่งเจ้าทีเนี่ยนะฮะไปแจ้งเกิดในการเล่นให้กับต่างประเทศเลยฮะซึ่งทีมแรกที่ ยี่สิบสาม ไปแจ้งเกิดก็คือทีม Fnatic ครับตอนนั้นคือมีแจ๊บเป็นผู้เล่นรุ่นพี่นะฮะคอยเป็นตัวแบบให้คำแนะนำแล้วก็เอาไปเล่นด้วยครับเล่นด้วยกันได้ดีพอสมควรครับก็คือประสบความสำเร็จอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจพอสมควรเลยนะฮะและแน่นอนครับมันก็เป็นวงจรที่นักกีฬาก็จะมีฟอร์มดีบ้างฟอร์มร่วงบ้าง แต่ไม่ใช่สำหรับวงการ Dota ทู ครับวงการ Dota ทู ถ้าเกิดใครฟอร์มร่วงเนี่ยฮะโดนเอามาแทนทันที ถ้าไม่ใช่เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักตัวแกนกลางของทีมจริงๆ ซึ่ง ยี่สิบสาม Savage ครับก็โดนเขาเรียกว่าแยกทางจากทีม Fnatic แล้วกันนะฮะแล้วก็ได้ราเว่นมาแทน ซึ่งตอนนั้นแจ๊บเองก็ออกจากทีมตามมาติดๆแต่ว่าแจ๊บก็กลับเข้าไปเล่นใหม่เพราะว่ามีการแบบเหมือนกับว่าทีมก็ง้อให้กลับไปเล่นครับแจ๊บนี่ถือเป็นตัวแกนกลางของทีมเลยตอนนั้น ตอนนั้นก็มีดราม่าพอสมควรครับระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะว่าเอ้ย ยี่สิบสามเนี่ยโดนเตะออกเนี่ยราเว่นเอามาแทนเนี่ยถือว่าโอเคจริง ๆ หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสาม ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงระหกระเหินครับพยายามจะไปเซ็นสัญญากับทีม วี ซี Gaming จากจีนนะฮะพยายามจะย้ายไปเล่นในต่างประเทศครับแต่ก็ไม่ได้ย้ายทีมสักทีฮะจนกระทั่งตอนนั้นครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการ e-sport โดยเฉพาะ League of Legends ทีมระดับตำนานในวงการ แอล โอ แอล อย่าง ที วัน ครับประกาศทำทีม Dota ทู ซึ่งพวกเขาก็เปลี่ยนผู้เล่นไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีฮะจนกระทั่ง ที วัน ได้ฟอร์มทีมใหม่ตอนนั้นคือรวมดาราของ Southeast Asia เลย ดึง ยี่สิ สิบสาม Savage เข้าไปเล่นกับคูคุครับคูคุตอนนั้นเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มค่อนข้างพุ่งแรงพอสมควรนะมีฐานะเป็นกัปตันทีมซะด้วยครับแล้วก็เป็นคนวางแผนวางโครงสร้างของทีม ที วัน ต่างๆนานานะฮะผลงานก็โอเคครับถือได้ว่าตอนนั้น ที วัน คือทีมที่เป็นทีมที่ดีที่สุดของ Dota ทู อาเซียนเลยทีเดียวครับและก็เป็นทีมที่ไปงัดกับทีมระดับโลกได้ค่อนข้างสูสีแม้สุดท้ายครับจะไม่ได้คว้าแชมป์อะไรมากมายครับแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่โอเคทีมหนึ่งเลยฮะเป็นทีมระดับโลกที่คนไทยภาคภูมิใจได้เลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นวงจรอีกวงจรหนึ่งอีกแล้วที่พอทีมผลงานไม่ดีนะฮะก็มักจะมีการดึงผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่และส่วนใหญ่ครับผู้เล่นที่มักจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษอันนี้หลายๆคนน่าจะคิดเห็นตรงกันมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกครับ support หรือว่า offlane หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปโฟกัสที่ผู้เล่น carry นี่แหละครับหรือไม่ก็ผู้เล่น mid lane และ ยี่สิบสาม ครับก็กลายเป็นเป้าในการปลดออกจากทีมอีกแล้วตอนนั้นทีมก็พยายามที่จะ drop ยี่สิบสาม ไปเป็นตัวสำรองฮะโดยดึงแกบบี้ผู้เล่นฟิลิปปินส์ที่อยู่ในระดับเดียวกันเข้ามาอยู่ในทีมจากนั้นพอ ยี่สิบสาม หมดสัญญาครับก็จากลากันไปด้วยความที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและทุกวันนี้หลายคนน่าจะทราบนะว่าแกบบี้เองก็เล่นกับทีม ที วัน ได้ไม่นานเท่าไหร่ครับก็ต้องออกจากทีมไปเหมือนกันเพราะผลงานนี่ไม่โอเคเลยถึงแม้ ที วัน พยายามจะดึงผู้เล่นแบบพาร์ทไทม์ไม่ว่าจะเป็นท็อปสันหรือว่าอาณาเข้ามาเล่นช่วยพาให้พวกเขาเข้าไปในการแข่งขัน ที ไอ ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับช่วงนั้นคือประมาณอยู่ในยุคปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะท้ายที่สุด ที วัน ที่ไม่ประสบความสำเร็จในบั้นปลายและใช้เงินไปเยอะมากๆในการสร้างแบบทีมรวมดาราเฉพาะกิจก็ต้องปิดฉากลงมาจวบจนทุกวันนี้ครับโดยคูคูเองทุกวันนี้พยายามจะหาทีมลงบ้างหาอะไรบ้างก็ระหกระเหินแต่ที่เราอยากจะพูดก็คือณช่วงเวลาที่ ยี่สิบสามนะฮะโดนขับจากทีมตอนนั้นมันมีประเด็นดราม่าหลายๆอย่างครับเพราะว่าตอนที่ ที วัน นำโดยคูคูกำลังเล่นอยู่ ยี่สิบสาม ครับได้ไปเซ็นสัญญากับทีม e-sport น้องใหม่ไฟแรงในวงการ Dota แต่ว่าเป็นทีมที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหูในวงการเกมมือถือมาแล้วครับก็คือทีม Talon eSport นั่นเองตอนนั้นก็มาท้าทายกับ ที วัน และยิ่งกว่านั้นคือมาตบทีม ที วัน ของพี่คูคูซะไม่เหลือชิ้นดีเลยฮะตอนนั้น Talon ก็กลายเป็นทีมที่เข้าไปงัดกับทีมระดับต่างประเทศได้อย่างแบบไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับขึ้นมาแทน ที วัน และตอนนั้นนะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่คูคูแกไปคอมเมนต์นะในช่องของอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยบอกว่าแกเนี่ยเป็นผู้เล่น offlane ที่ดีกว่า offlane โนหนึ่งของไทยก็แล้วกันละสุดท้ายทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ยี่สิบสาม เป็นฝ่ายชนะในยกนั้นส่วนคูคูครับก็คือตอนนี้ระหกระเหินกลายเป็นสตรีมเมอร์โน่นนี่กลายเป็นนักแข่งพาร์ทไทม์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและต่อมาล่าสุดในปีนี้ฮะก็เกิดประเด็นดราม่ากันอีกเช่นเคยแต่ ก่อนจะไปถึงดราม่าตรงนั้นหลายคนที่จำกันได้ดีคือก่อนนี้ ยี่สิบสาม Savage เคยมีดราม่ากับแกบบี้ แกบบี้ก็คือโปรชาวฟิลิปปินส์ที่เรารู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าตอนนั้นคือเป็นคนที่ดึงเข้ามาแทน ยี่สิบสาม เจอกันใน rank ก็มีการทะเลาะกันนะ ถึงขั้นบูลลี่กันไปต่างๆนานาว่าเอ้ย ยี่สิบสาม เองต้องไปทำจมูก ส่วนทางฝั่งของ ยี่สิบสาม เองก็ตอบโต้กลับไปเถียงกันไปเถียงกันมาครับ สุดท้าย ยี่สิบสาม บอกว่าทีมข้าผลงานดีกว่าทีมเองเป็นไงล่ะแกบบี้ก็เลยได้เงียบไปฮะและต่อมาครับในการแข่งขันเจอกันทีมแกบบี้ปัจจุบันนี้ครับก็คือ Blacklist International ต้องมาเจอกับทีมใหม่ของ ยี่สิบสาม ก็คือ Aurora สุดท้าย ยี่สิบสาม ก็ตบ Blacklist ร่วงตกรอบการแข่งขัน Dream League ฤดูกาล ยี่สิบสาม โซน Southeast Asia ไปแบบขาดลอยฮะแต่เหนืออื่นใดครับคู่ที่ไม่มีใครคิดไม่มีใครฝันครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือการฟาดปากการชกกันระหว่าง ยี่สิบสาม Savage และเพื่อนๆครับกับผู้ที่เป็นเรียกได้ว่าผู้บริหารนะก็คือ ซี จี โอ Chief Gaming Officer คือตำแหน่งก็คือผู้บริหารนั่นแหละฮะพูดง่ายๆก็คือ ซี อี โอ นั่นแหละของทีม Talon Esports ใครจะไปคิดว่าคนที่เคยดูแลทีม Talon ครับจะมาฟาดปากกับทีม Talon เก่าเมื่อไม่นานมานี่เอง จนเป็นประเด็นดราม่าเป็นที่ฮือฮาให้พูดคุยกันยาวเลยฮะทีนี้ครับใครที่ตามไม่ทันนะฮะผมจะเกริ่นนำให้ฟังเล่าย้อนกลับไปเลยฮะว่าทีม Talon Esports กับ สาม ผู้เล่นไทยเนี่ยนะฮะรวมไปถึงโอริด้วยครับผู้เล่นที่เป็นต่างชาติอีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งสนิทกับ สาม ผู้เล่นชาวไทยมากๆ ถือว่าเป็น line-up ที่ดีที่สุดเลยของทีม Talon Esports นับตั้งแต่ก่อตั้งทีมมา ผลงานก็ถือว่าจับต้องได้พอสมควรเหมือนกันฮะโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาคว้าอันดับ สาม Lima Major สองพันยี่สิบสาม ทัวร์ใหญ่ใช้ได้ครับโกยเงินมา เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะ แล้วก็คว้าอันดับ หนึ่ง ดี พี ซี ซี สองพันยี่สิบสาม ทัวร์สอง Division หนึ่ง หรือว่าลีกประจำภูมิภาค C คว้ารางวัลไป สามหมื่น เหรียญครับ ต่อมาก็คว้าอันดับ สี่ Dream League ฤดูกาลที่ ยี่สิบ ครับ ตอนนั้นคว้ารางวัลไป แปดหมื่นห้าพัน เหรียญ แต่เหนืออื่นใดครับ ผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงสุดๆเลย ก็คือการจบอันดับ สาม Riyadh Master สองพันยี่สิบสาม ครับ โกยเงินรางวัลในทัวร์นาเมนต์นั้นไปถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็เกือบ หกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวฮะทีนี้แน่นอนครับ ทางฝั่งของ Talon Esports เองก็ต้องการจะเก็บผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาไว้ใช่ไหมล่ะฮะ อย่างไรก็ตามครับมันก็เกิดเรื่องช็อกโลกขึ้นในฤดูกาลจบ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะเข้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่วงการ Dota ทู มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ระบบลีกก็ไม่ได้มีแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันที่ฟรีมากกว่าเดิม แล้วก็เกิดสิ่งช็อกวงการ e-sport ไทยครับก็คือ สี่ ผู้เล่นหลักของทีม Talon นั่นก็คือ ยี่สิบสาม Savage คิว แจ๊บและโอลิตัดสินใจยุติการเป็นผู้เล่นของ Talon Esports และออกมาทำทีม Aurora นะฮะ และเราก็ได้ทราบข้อมูลจากคนที่เป็น ซี จี โอ ของทีม คือผู้บริหารของทีมนั่นแหละฮะ นั่นก็คือคิมโดฮุนที่เป็นผู้บริหารชาวเกาหลีใต้เป็นบิ๊กของทีม Talon นะ ได้โพสต์ในโซเชียลมีเดีย คือแกเล่าเอาไว้ฮะว่าแกรู้สึกโอเค มากๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ชื่นชมทีม line-up ชุดนี้ของ Talon มากๆทีมที่เพิ่งแยกทางกันไปนี่แหละฮะเพียงแต่ว่ามันมีกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวครับทำเรื่องที่แกใช้คำว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยและสุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับคือผู้เล่นไทยหลักๆก็ไม่ได้อยู่กับทีม Talon หนึ่งในทีมใหญ่ของวงการ e-sport Southeast Asia ต่อไปครับก็คือออกไปทำทีมของตัวเองครับออกไปมีสปอนเซอร์ใหม่ออกไปมีเจ้าของทีมรายใหม่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ครับว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้และที่สำคัญตอนนั้นซันบีครับคนที่เป็นโค้ชให้ทีม Talon Esports และเป็นโค้ชคู่ขวัญกับแจ๊บมาตั้งแต่สมัย Fnatic ก็ออกจากทีม Talon ตามมาด้วยฮะเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีช่วงที่ Talon สามารถเอาชนะ Aurora ได้คุณคิมเองครับก็จะออกมาทวิตนะฮะมีความสะใจว่านี่ไงล่ะเอาเพชรในตมตัวใหม่มาเล่นแทน Talon ชุดเก่านะเราก็ยังสามารถเอาชนะได้เลยจนกระทั่งล่าสุดครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เอง Talon Esports กับผู้เล่นชุดใหม่ครับได้โคจรมาเจอกับทีม Aurora ในรอบชิงชนะเลิศ Dream League ซีซั่นยี่สิบสาม Southeast Asia Qualifier ครับซึ่งถ้าใครชนะทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะได้เข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ Dream League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่มีเงินรางวัลรวมถึง หนึ่งล้านดอลลาร์เป็นเดิมพันนะและผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าทีมของ Aurora สามารถไล่ต้อนทีม Talon ชุดใหม่เนี่ยนะครับไปแบบสบายๆ สามต่อศูนย์ มันก็เกิดเรื่องดราม่าอีกแล้วครับ ยี่สิบสาม ยอดนักชกของเราพิมพ์อครับช่วงที่จบการแข่งขันว่า no class ครับในขณะเดียวกันลอนอฟครับผู้เล่นรายใหม่ที่เพิ่งถูกดึงเข้ามาเป็น mid lane ของทีมก็พิมพ์เสริมไปอีกครับว่า easy แหมแกติดนิสัยเพื่อนในทีมเร็วจริงๆนะหรือว่าแกเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ววะแบบว่าเอ้ยเข้ากันได้พอดีจูนตรงกันพอดีนะแสบเหมือนกันทั้งคู่เอาเรื่องนี้ก่อนครับ ยี่สิบสาม พิมพ์ไปว่า no class มันเป็นเพราะอะไรครับมันก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะว่าก่อนหน้านี้ครับที่ Talon จะมาเจอกับทีม Aurora เนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณคิมจำได้ไหมครับคุณคิมที่เป็นผู้บริหารของ Talon ได้โพสต์เอาไว้นะว่าเงินเนี่ยนะฮะไม่สามารถซื้อคลาสไม่สามารถซื้อรสนิยมได้หรอกถึงมีเงินคุณก็ไม่มีคลาสอยู่ดีทีนี้ครับพอ Talon พ่ายให้กับทีม Aurora คุณคิมแกก็ทวีตอีกฮะว่าโอ้โหให้ตายเหอะเราแพ้ให้กับพวกขี้ขลาดงั้นเหรอแกใช้คำคำนี้ครับ coward ครับหรือว่าพวกขี้ขลาดครับพวกตาขาวครับแต่ครับในคำคำนี้ถ้าจะแปลให้มันแบบว่าแรงนิดหนึ่งอาจจะอันนี้ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะมันถือว่าเป็นการเหยียดเพศพอสมควรถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะด่าแบบโบราณโบราณแบบเหยียดเพศหน่อยนะว่าแบบพวกหน้าตัวเมียพวกนี้เหรอเราแพ้ให้กับพวกหน้าตัวเมียเหรออะไรทำนองนี้ฮะและยี่สิบสามแกก็ไปจำเด็กแกแค้นเด็กแกได้ยินคำว่า no class ไงแกดูในโซเชียลมีเดียแกก็เลยเอามาพิมพ์นะตอนชนะนี่ไง no class no class ซัดกลับไปเลยดิครับพี่และเวลาต่อมาครับมันก็เป็นที่ล้อกันนะฮะเพราะว่าคือทางฝั่งของคุณคิมแกก็ได้ลบทวิตเตอร์บางอันออกไปครับที่โพสต์ไว้และที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณคิมแกพูดถึงเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรอย่างนี้งั้นเหรอทำไมถึงบอกว่าเงินเนี่ยซื้อคลาสไม่ได้ไม่สามารถ buy class ได้ไม่สามารถซื้อรสนิยมได้อันนี้หลายๆคนมีข่าวลือนะฮะที่เคยได้ยินมาแล้วกันนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็นความจริงนะคือถ้าเราเข้าใจตรงนี้ผิดหลายๆคนช่วยครับคอมเมนต์ให้เราได้ทราบความจริงด้วยคือมันมีข่าวลือฮะว่าทีม Talon Esports เนี่ยนะฮะยังจ่ายเงินผู้เล่นเก่าไม่ครบเลยคือเงินเดือนนะจ่ายแล้วแต่ส่วนแบ่งของเงินรางวัลเนี่ยยังจ่ายไม่ครบเลยทีนี้เรามาพูดเรื่องนี้ดีกว่าครับว่าโดยทั่วไปแล้วสัญญาของผู้เล่นกับทีมมันเป็นยังไงมันก็จะมีหลายๆแบบครับบางคนก็จะเอาแค่เงินรางวัลแบ่งส่วนเงินรางวัลเยอะๆครับแล้วหักบางส่วนเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของทีม e-sport เพราะอย่างที่รู้ครับทีม e-sport ก็ต้องดูแลครับค่าอยู่ค่าที่พักเดินเรื่องนู่นนี่นั่นให้แต่บางทีมครับก็จะหักเงินส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะเข้าไปสู่องค์กร e-sport และเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยเหมือนใครที่เป็นเซลล์นะฮะเขาเรียกว่าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นครับตรงนี้ไปแล้วก็จะมีเงินเดือนให้ครับก็จะมีอีกแบบนึงหรืออาจจะมีแบบที่เรียกได้ว่าให้เงินเดือนผู้เล่นไปด้วยและก็มีแบ่งของส่วนเงินรางวัลจำนวนมากให้ผู้เล่นด้วยเป็นโบนัสเข้าไปแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีเหมือนกันครับทีนี้หลายๆคนก็เลยสงสัยฮะว่าเอ๊ะทีมของแกนหลักผู้เล่นเก่า Talon เนี่ยยังได้เงินรางวัลไม่ครบอันเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะฮะว่าเงินรางวัลที่พวกเขาทำได้สมัยเล่นอยู่กับ Talon เนี่ยเกินหกสิบล้านบาทแน่นอนไม่รู้แบ่งกันเท่าไหร่นะทีนี้ก็มีคนถามอีกครับว่าเอ๊ะทำไม Talon จะเบี้ยวอย่างนั้นเหรออันนี้ต้องบอกเลยครับว่าโอ้ทีมระดับนั้นเนี่ยเนี่ยฟังคำพูดนี้ไว้ทีมระดับนั้นเขาไม่โกงกันหรอกเขาจ่ายอยู่แต่ด้วยวงการ e-sport นะมันมีหลายๆมือครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานรับเงินมาจากสปอนเซอร์เขาก็ต้องรอครับแถมกว่าที่ผู้จัดจะให้ไปที่ต้นสังกัดไปไปทำเรื่องภาษีโน่นนี่กว่าจะมาถึงมือนักกีฬามันก็ต้องรอหลายต่อหลายทอดเหลือเกินบางทีฮะอาจจะต้องรอหลายเดือนหรือว่าเป็นปีเลยทีเดียวกว่าที่นักแข่งจะได้ส่วนแบ่งของเงินรางวัลก้อนโตๆแล้วนะฮะแต่ฟังอีกทีครับเขาไม่โกงหรอกแน่นอนครับเรื่องเงินอันนี้หลายๆคนทราบและมีความเป็นไปได้ว่าทางฝั่งของผู้เล่นทีม Talon เก่านะฮะหรือว่าผู้เล่น Aurora เนี่ยยังได้เงินไม่ครบอย่างแน่นอนแน่นอนครับด้วยการที่ทีม Aurora ชุดปัจจุบันนะไม่ได้เป็นของผู้เล่น Talon แล้วเขาก็จะไม่รู้ความเคลื่อนไหวภายในว่าเงินมันไปถึงไหนแล้วอันนี้ใช่ไหมฮะคือเหมือนกับว่าเราย้ายงานไงเราก็ไม่รู้ภายในหรอกว่าเออเขาเดินเรื่องเดินเอกสารไปถึงไหนมันก็อาจจะมีการไถ่ถามหรือพูดง่ายๆก็คือทวงเงินนะฮะจาก Aurora ไปที่ทีม Talon แน่นอน และหลายคนไม่ชอบพูดเรื่องเงินเงินทองทองมันอาจจะทำให้คุณคิมนะผู้บริหารของทีม Talon มองว่าเอ๊ะพวก Aurora พวกนี้หิวเงินหรือเปล่าต้องการเงินหรือเปล่าซึ่งในความเป็นจริงใครๆก็อยากได้ครับและการที่ไปเร่งรัดว่าเออเมื่อไหร่เราจะได้เงินตรงส่วนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับเป็นเรื่องที่เป็นสิทธินะที่นักกีฬาหรือว่าคนที่ทำงานนี่นะมันควรจะสามารถไถ่ถามได้นั่นแหละฮะแต่ด้วยความที่คนไม่ชอบนะผู้บริหารพูดถึงเรื่องเงินเอ๊ะพวกนี้ทวงอีกแล้วแกก็อาจจะใช้อารมณ์ตรงนี้และก็ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเกาหลีก็เพิ่งเสมอทีมไทยไงคือแกน่าจะแบบ อารมณ์เสียอยู่พอสมควรจากเรื่องฟุตบอลก็เลยมาลงเรื่อง Dota ทู เลยก็เลยไปพิมพ์นะฮะว่าเออเนี่ยถึงมีเงินพวกเองใครก็แล้วแต่นี่นะฮะก็ไม่สามารถมีคลาสได้หรอกอะไรประมาณนี้กลายเป็นอารมณ์แกไปอีกไงยี่สิบสามก็เลยเอามาล้อคืนเวลาชนะว่า no class เลยฮะแต่เรื่องมันก็หาได้จบอยู่เพียงแค่นั้นนะเพราะว่าหลังจากที่มีการซัดกันไปซัดกันมาครับคุณจิมเนี่ยนะฮะแกก็ได้ทวีตต่ออีกว่าลูกทีมเก่าของแกเนี่ยสามารถ outclass ก็คือเล่นงานทีมใหม่ของ Talon ได้เนี่ยใช้คำว่าคลาสอีกแล้วไงทำไมชอบใช้คำว่าคลาสเกจี้เหลือเกินนะคำนี้คนละความหมายนะฮะคำว่าคลาสกับ outclass outclass ก็คือลักษณะของแบบโอ้โหเหนือชั้นก็เยอะอ่าอ่าเป็นคลาสเหมือนกันแล้วกันคือเหนือชั้นกว่าทีมใหม่เยอะแล้วก็เล่นงานทีมใหม่ของแกซะอ่วมเลยแกก็พูดต่ออีกนะว่าคุณชนะแล้วนะถึงจะมีคลาสหรือไม่มีคลาสหรือว่าเป็นคนขี้ขลาดแบบหน้าตัวเมียก็แล้วแต่นะฮะแต่คุณพูดอะไรก็ได้ไงเพราะว่าคุณชนะไปแล้วเนี่ยเขาทวีตอย่างนี้ผู้บริหารนี่ก็กวน ใช่เล่นนะฮะกวนอะไรเติมเอาเองนะฮะนอกจากนั้นยังบอกอีกครับว่าเอ้ยยี่สิบสามเฮียไม่ได้พูดถึงเองนะเฮียกำลังพูดถึงคนบางคนนะที่เป็นคนหน้าตัวเมียของแท้ครับแต่ไม่ใช่ player ในทีมนะเฮียไม่ได้มีปัญหากับผู้เล่นในทีม Aurora ตอนนี้ครับคือการหมดสัญญาของผู้เล่น Aurora เนี่ยมันเป็นไปตามชอบธรรมตามกฎหมายนะพวกเขาจะย้ายไปไหนก็ได้เพราะงั้นเฮียไม่ได้ทะเลาะกับเองและสุดท้ายครับทีม Aurora ครับก็ได้โพสต์ภาพที่คุณคิมบอกว่าเออเราแพ้ให้กับพวกขี้ขลาดหน้าตัวเมียก็เอาภาพนั้นครับมาโพสต์อีกแล้วก็บอกว่าครับใครกันแน่ครับที่เป็นพวกขี้ขลาดตาขาวเป็นพวกหน้าตัวเมียครับคือถ้าเกิดคุณแบบไม่อยากใส่กระโปรงพูดง่ายๆเนี่ยมาพูดถึงเรื่องเพศอีกแล้วไม่อยากพูดเลยมันสมัยไหนแล้วแต่ว่า วงการ Dota ก็ประมาณนี้แหละฮะเรานึกว่าดูมวยปล้ำทางฝั่งของ Aurora ก็บอกว่าเนี่ยถ้าคุณแมนจริงๆอะนะคุณไม่ใช่แบบคุณมีแบบกระปูอะเออประมาณนั้นนะคุณก็คงแบบไม่ลบโพสต์ตัวเองไปหรอกคุณก็คงยอมรับความจริงได้นี่ก็คงเป็นเรื่องที่แบบซัดกันไปซัดกันมาครับแล้วมันก็คงไม่ใช่จุดสิ้นสุดหรอกเพราะว่าพูดง่ายๆทีม Talon กับทีม Aurora ก็ดันอยู่ลีกเดียวกันเวลาจะไปเล่นทัวร์ไหนก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยแน่นอนว่าหลังจากนี้คงมีเรื่องที่ให้ฟาดปากกันอีกเรื่อยๆครับและถ้ามีอีกและใครสงสัยนะเดี๋ยวแวดวงจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ